สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเชือกกระโดดนะครับผมที่มีราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับผมราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับโอ้โหราคาสูงมากนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยโอ้แค่จับมานี่เหมือนกระบองบรูซลีเลยนะครับผมราคา สองพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยก็จะมีเส้นสีดำนะครับแล้วก็เส้นสีส้มเนาะ ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อมานะ <laughs> โชคดีมากๆที่เจ้านายผมอะซื้อมาเพื่อที่จะกระโดดนะครับแต่พอเขาเลิกกระโดดแล้วเขารู้สึกว่าเบื่อเขาก็เลยเอามาให้ผมเนาะรับช่วงต่อมาโอ้โหดีใจมากๆเลยนะครับผมมีความตั้งใจว่าอยากจะซื้อมาไว้ครอบครองเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ต้องเสียเงินแล้วโอเคคราวนี้เรามารีวิวตัวเชือกก่อนนะครับผมว่าตัวเชือกเนี่ยเป็นยังไงนะครับตัวเชือกเนี่ยก็เป็นวัสดุเป็น พี วี ซี แบบตันนะครับผมเส้นสีดำเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณหกมิลนะครับผมก็วัสดุค่อนข้างดีน้ำหนักค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมน้ำหนักของตัวหกมิลตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งทับสี่ปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมนะครับผมหนึ่งร้อยสิบกว่ากรัมนิดๆนะครับผมก็ประมาณหนึ่งขีดอีกเส้นหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่หนึ่งปอนด์นะครับผมหนึ่งปอนด์ มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกว่ากรัมนะครับผมเนาะสี่ขีดครึ่งประมาณนี้นะครับ น้ำหนักของมันเนาะแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณน่าจะ สิบถึงสิบสอง มิลได้นะครับผมตัวนี้ อ่าโอเคสำหรับตัวเชือกนะครับผมทั้งสองเส้นมีความยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบทั้งคู่เลยนะครับโอเคครับคราวนี้เรามารีวิวตัวด้ามจับบ้างนะครับผมว่าวัสดุเป็นยังไงวัสดุค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมจากที่ผมดูตรงตูดด้ามจับนะครับตูดด้ามจับเนี่ยก็น่าจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องวัสดุนะเอาเป็นว่าแข็งแรงทนทานมากๆนะครับแล้วก็ไล่จากปลายมาเนี่ยก็คือจะมีขนาดใหญ่ลงมาหาตรงโคนเชือกนะครับผมจับถนัดมือไม่ลื่นด้วยนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเหล็กตัวนี้นะครับผมแล้วก็ยิงหมุดไว้ซึ่งภายในเหล็กตัวนี้นะครับผมก็จะมีลูกปืนอยู่เนาะซึ่งลูกปืนเนี่ยก็จะเพิ่มรอบความเร็วได้ดีกว่า พี วี ซี ทั่วไปนะครับต่อมาก็จะโผล่ออกมาจะเป็นเหล็กโผล่ออกมาแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ มีตะขอเกี่ยวนะครับมีตะขอเกี่ยวเห็นไหมเนี่ยมันก็จะหมุนได้นะครับอ่าหมุนได้ซึ่งหมุนได้ดีเลยนะครับผมก็จะมีตะขอเกี่ยวตรงนี้ก็วัสดุดีอีกนะครับผมดีมากๆเลยซึ่งบอกได้เลยว่า แตกหักยากมากๆนะครับผมอ่าตำแหน่งต่อไปก็คือ grip lock นะครับ grip lock ตัวนี้เนี่ยก็จะติดกับตะขอตัวนี้เลยซึ่ง grip lock ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้เพื่อที่จะถอดเปลี่ยนนะครับผมเราก็สามารถปลด grip lock ได้นะครับแล้วก็แกะเชือกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนหัวเชือกทั้งสองเส้นนะครับผมก็จะเป็นหัวแบบนี้ อ่าอ่าเห็นไหมจะหัวแบบนี้นะครับผมตัวเชือกที่เป็นสีดำเนี่ยก็สามารถมัดได้นะครับผมเพราะว่าด้วยขนาดของเชือกมันเล็กนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวสีส้มเนี่ยผมว่ามันมัดไม่ได้ ส่วนคนไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับผมก็ลองเข้าไป search ใน Google นะครับผมยี่ห้อของเชือกก็จะเป็นตัวนี้เลยครับผม ด้านนี้ดีกว่า ยี่ห้อของเชือกนะครับผมก็จะเป็น CrossRope นะครับผมนี่เลยภาษาอังกฤษนะตัวสีเหลืองๆอ่าน่าจะเห็นนะโอเคครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมจะมากระโดดให้ดูก็คือจะกระโดดเส้นสีดำให้ดูก่อนนะครับว่า feel ของมันเนี่ยเป็นยังไงน้ำหนักมันเป็นยังไงเมื่อเทียบกับ พี วี ซี ที่ผมกระโดดเป็นประจำนะครับหลังจากนั้นผมก็จะกระโดดตัวสีส้มให้ดูนะครับผมไปไปลุยเลยครับสำหรับความยาวของตัวเชือกนะครับผมสองเมตรแปดสิบนะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะต้องมัดนะครับมัดหรือไม่ก็ตัดนะครับแบบที่ผมเคยใช้นะตัวนี้รู้สึกว่ายาวไปหน่อยนึงแต่ผมสามารถกระโดดได้นะครับผมคราวนี้เราลองดูซิว่า feel ของมันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ทำรอบได้ไวมากๆเพราะว่าหนึ่งด้วยน้ำหนักของเชือกสองก็คือตัวลูกปืนเนี่ยครับผมมันสามารถทำให้เราทำรอบได้ไวขึ้นนะครับผมคราวนี้ลองดูแบบเล่นท่าแบบ cross over นะครับผมไขว้แขนดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคครับผมสำหรับการเล่นท่า cross over ก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับผมเนื่องจาก ตัวที่เป็นตะขอเกี่ยวตัวนี้แหละครับมันไม่ค่อยมีข้อจำกัดสักเท่าไหร่นะครับผมดังนั้นมันสามารถไปได้หลายทิศทางเนาะอ่ะคราวนี้ลองเป็น side open ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างดีนะครับผม side open ก็ดีมากๆเลยนะครับ ตอนที่ผมกระโดดเนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงเชือกแล้วเสียงมันดังค่อนข้างเพราะมากๆนะครับส่วนตัวผมอินกับการได้ยินเสียงเชือกแบบนี้นะครับผมสำหรับ double under เนี่ยผมว่าทำได้ดีนะครับผมเผลอๆทำได้ดีกว่า พี วี ซี ทั่วไปด้วยเพราะว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะและมันมีลูกปืนนะครับผมตัวลูกปืนนี่แหละจะทำให้รอบของเราคงที่นะครับผมเดี๋ยวผมลอง double under ให้ดูสัก สิบถึงยี่สิบ รอบนะครับ โอ้ น้ำหนักดีเลยนะครับน้ำหนักดีแล้วก็ใช้แรงค่อนข้างน้อยแต่ว่าสำหรับคนที่ช่วงบนช่วงแขนอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีความแข็งแรงสักเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะเมื่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวด้ามจับเนี่ยมันมีเหล็กอยู่ตรงที่ที่ผมอธิบายให้ดูข้างต้นนะครับก็คือจะมีเหล็กอยู่ตรงบริเวณ ด้านบนนะครับผมตรงบริเวณหัวเชือกนะครับผมดังนั้นน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะกว่า พี วี ซี ทั่วไปเนาะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะมากระโดดให้ดูเป็นตัวสีส้มนะครับผมที่มีน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งปอนด์นะครับ โอเคครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับอย่างที่อธิบายไปเบื้องต้นว่ามันมีตะขอนะแล้วคลิปล็อกตัวนี้ มันสามารถเปลี่ยนได้ง่ายมากๆนะครับผมก็ประมาณสัก ยี่สิบวิก็เปลี่ยนได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู feel กันผมว่าหนักกว่าเชือกนักมวยด้วยนะแค่ถืออย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีความหน่วงนะครับผม มาลองดูครับลองดู basic ก่อน โอ้โห น้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะครับใครที่ชอบกระโดดเชือกแบบหนักๆนะครับผมตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมแล้วก็วัสดุของ พี วี ซี นะครับผมดีมากๆนะครับผมว่าใช้งานได้หลายปีเลยนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูว่าน้ำหนักเชือกที่มีความหนักหน่วงแบบนี้ เวลาเล่น side cross อ่ะมันจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าเราจะระวังนิดนึงเพราะว่า เชือกหนักเชือกใหญ่นะครับพอเวลามันฟาดที่เท้าเราหรือว่าหน้าแข้งเราเนี่ยจะมีความเจ็บปวดมากๆนะครับผมอ่าคราวนี้ลองดูเป็นท่า side open แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับท่า side open เนี่ยก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่าด้วยความหน่วงของเชือกนะครับพอเรา side ออกไปด้านข้างเนี่ยมันก็จะดึงเรานิดนึงนะครับผมดังนั้นเราจะต้องเกร็งแขนไว้ด้วยเนาะคราวนี้ลองดูซิ double under จะได้ไหม ผมว่าน่าจะได้แหละแต่ว่าน่าจะได้ไม่กี่ครั้งนะ ขอสามครั้งพอเพราะว่าเชือกมันค่อนข้างแกว่งเพราะว่าน้ำหนักของเชือกอ่ะพอเรา double ไปเนี่ยพอก่อนที่เชือกจะสัมผัสพื้นเนี่ยมันรู้สึกว่า เราถูกดึงไปนะครับผมเพราะว่าความหนักความหน่วงของเชือกนี่แหละครับโอเคครับสำหรับ การรีวิวนะครับผมเชือกราคา สองพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ย ผมมองว่า คุ้มนะ ถ้าเรามีแค่สองเส้นนี้นะครับคือข้อดีของมันก็คือสามารถเล่นท่าได้ด้วยเชือกเส้นสีดำนะครับผมอันนี้คือข้อดีเลยนะครับแล้วก็เล่นท่าเนี่ยก็อาจจะมีไขว้แขนได้ก็ side open ได้นะครับผม double under ได้เนาะ แล้วก็วัสดุของตัวเชือกเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ อีกข้อหนึ่งเลยก็คือ ตรงหัวเชือกนะครับผมก็เป็นตะขอเกี่ยวซึ่งเป็นเหล็ก ดังนั้น การขาดของเชือกเนี่ยแทบจะผมว่าไม่ขาดเลยดีกว่านะครับผม ยิ่งตัวนี้ยิ่งตัวที่เป็นสีส้มเนี่ยที่มีน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งปอนด์เนี่ยใครที่ชอบกระโดดเชือกเส้นใหญ่ๆนะครับผมผมว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมก็ ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับถ้าเราไม่ได้ชื่นชอบการกระโดดเชือกสักเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดใครชื่นชอบแบบกระโดดเชือกแล้วก็วัสดุแข็งแรงทนทานและอยากจะกระโดดไปนานๆนะผมว่าคุ้มนะที่จะจ่าย สองพั พันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยผมว่าคุ้มนะครับ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมไปดูราคามาเนี่ยราคามีตั้งแต่หลักประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทพันกว่าบาท หรือ สองพัน กว่าบาท หรือ สามพัน กว่าบาทนะครับผมซึ่งมันมีหลายราคามากๆนะครับ ใครที่มีกำลังการซื้อนะครับผมก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับ โอเค ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมผมมองว่าถ้าผมซื้อมาเนี่ยผมมองว่าคุ้ม เพราะว่าผมใช้นานอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยด้ามจับแค่อันเดียวนะครับผมโอเคครับสำหรับการรีวิวเชือกกระโดด ราคา สองพันห้าร้อย กว่าบาทก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้เนาะแล้วก็ใครคนไหนที่ซื้อมาแล้วนะครับ หรือมีอยู่แล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกกันได้นะครับ ว่าเอ้ยแบบนี้ผมมีแบบนี้หนูมี แบบนี้ฉันมีนะเออน้ำหนักดีอะไร ข้อดีข้อเสียยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย